โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ใน part นี้ฮะ ผมจะมารีวิว mod นั่นเอง ซึ่งเป็น mod เอฟเฟกต์ตามหลังนะคะ ซึ่งเป็น mod ที่ผมจะมารีวิวใน part นี้นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคฮะ เรามาดูเอฟเฟกต์ที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งอันนี้ฮะ ซึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ครับ นะฮะ จะจะเดี๋ยวปรับไปให้ดูมันจะมีไอ้เนี่ยตามหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะถ้าว่าลงยังไงก็ลงในรูปแยกเอานะครับ อันที่สองครับ ก็จะเป็น redstone นะครับ ก็จะเป็น redstone ตามหลังมาเลยนะครับ อย่างนี้เลย สวยมากใช่ไหมโอเคฮะนี่แล้วเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาทุกคลิปอีกแหละ ตัวที่สามอ่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับ smoker เลยทีเดียว ซึ่งจะคล้ายๆกับ smoker ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ฮะ จะมีควันตามหลังนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันที่สี่ อันนี้ฮะจะเป็นไฟตามหลังนะครับ รูปนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเมมวัตถุมาเนี่ยใช่ไหมไม่ใช้วะ <laughs> เอ้ยลืมครับ ผมจะปรับไปตรงกลางคืนครับ night ผมปิดมอนนะครับ โอเค ต่อไปฮะ เอฟเฟกต์ Enderman ครับ <laughs> ที่ได้เลยครับ โอเค เอฟเฟกต์ที่หกครับ เอฟเฟกต์ของความมืดครับ โอ้ใช้ได้ครับ เอฟเฟกต์ที่เจ็ดครับ เอฟเฟกต์อ๋อ เหมือนกับไฟไหม้อะเออ อ่ะก็ประมาณนั้นอะ เอฟเฟกต์ที่แปดครับ ฟองสบู่สีดำครับ โอเค เอฟเฟกต์ที่เก้าครับ มีอะไรวะ ไม่มีอะไรอ่ะโอเคดูเหมือนที่เก้าจะไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราไปดูเอฟเฟกต์ที่สิบกันเลย เอฟเฟกต์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสิบสาม โอเคฮะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์สีมืดๆนะฮะ ก็มันคล้ายๆกับอันที่หกเลยนะ ไม่ใช่อย่างที่เท่าไหร่ก็อย่างนี้แหละนะครับ ที่เจ็ดก็จะเป็นเอฟเฟกต์รูปหัวใจนะฮะ แต่ว่ามันบางไปหน่อย เออจะวิ่งให้ดู อันนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เอฟเฟกต์ที่แปดครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์นี้โคตรชอบครับ ได้ เอฟเฟกต์ที่ผมชอบมากครับ ก็คือเอฟเฟกต์นี้ครับ เห็นไหมโคตรสวย โอเค เอฟเฟกต์นี่นี้ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้ามากก็อย่าลืมที่จะกด sub สำหรับแน่นอนครับขอบคุณมากครับ